ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ
ทั้งๆที่ความโกรธ ความกลัวเป็นปฏิกิริยาธรรมดา เมื่อถูกคุกคาม เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้อย่างรุนแรงเพื่อระบายอารมณ์เหล่านั้น แต่เราก็คงคาดหวังอะไรจากโลกนี้ไม่ได้มากนัก ตราบใดที่คนพาลผู้เบาปัญญายังหาข้ออ้างเพื่อสนับสนุนการกระทำของตน ตราบนั้นย่อมไม่มีสันติภาพอันแท้จริง เราไม่อาจเอาชนะความเกลียดชังด้วยการเกลียดตอบ ถ้าเราเกลียดคนที่เกลียดเรา เราย่อมกลายเป็นคนที่มีจิตใจเกลียดชังไปด้วย ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลย ผลที่ตามมาคือความเกลียดชังในโลกนี้ทวีขึ้น คติธรรมของพระอาจารย์ชยสาโร
ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาว ใช้ชีวิตให้ดี ทำในสิ่งที่ชอบ และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการกินไหนไปด้วยกัน จบแล้วชมรายการโซนเจ็ดเขตพิศวงค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย